สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพ์พารวยนะคะเนาะ มื้อนี้แอดก็ได้มาที่วัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะเนาะ ก็มาตามหาแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาทุกคือเก่าอะค่ะ ก็มาพ้อท่านพระอาจารย์หรือปู่เพิ่นนะคะกำลังปูกระเบื้องอยู่ตอนนี้อะค่ะ เพราะว่าปัจจัยก็เริ่มร่อยหรอเนาะค่ะเนาะก็เลยต้องได้เฮ็ดเองค่ะ ก็เลยมาถ่ายทำเบิ่งว่าปู่เพิ่น ปูกระเบื้องอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เฮ็ดเองสร้างเองนะคะเฮ็ดไปตามที่ปัจจัยที่มีนะคะ แต่ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่อะค่ะ ยังยังบ่พอนะคะ กระเบื้องก็ยังขาดอยู่ ก็ จังใดถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนประสงค์ที่จะเฮ็ดบุญร่วมสร้างกันกับปู่ก็ ติดต่อมาได้เลยเด้อค่ะเด้อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮา นำนะคะเนาะ เดี๋ยวก็อีกสักครู่หนึ่งปู่เพิ่นปูกระเบื้องเสร็จก็สิได้ไปคุยกันนะคะ ว่ามื้อนี้เราสิได้ตัวเลขหรือว่าแนวทางตัวใดมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาคือเก่าบ่นะคะ ก็รออีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ปู่เพิ่น ปูกระเบื้องอีกจักคราวก่อนนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปเตรียมตัวเดี๋ยวก็สิได้คุยกันนะคะ
ผสมปูนบ่ทันแล้วเด้
ยังบ่แล้วบ่
บ่
เอาก็บ่เป็นหยังปูเบิดแล้วบ่ไอ้ นั่นน่ะปูนปูเบิดแล้วบ่
แล้ว
นี่เด้ทั้งหลังนี่เด้
โอ้เดี๋ยวนี้ต้นกัน
โอ้ยปูให้มันเบิดเนี่ยมันแข็งมันปูบ่ลงนี่หั่น
กรรมกรว่าด้วยไป
พระกรรมกรที่บ่ปู
สมปูนเองก็สมเนาะ
ให้มาเฮ็ดเอาเอง
นี่เองนะ
แต่จักสิเฮ็ดจังไดแหล้วปูเอ้ยมันบ่มีจตุปัจจัยมาจ้างสร้างก็สิเฮ็ดจังไดค่อยเฮ็ดไปนี่ล่ะ
เนา เนา เนาพระมา
เฮ็ดบ่เซามันก็สิแล้วตัวอีกจักสี่ห้าปีสิบ่แล้วอยู่บ่กับเบื้องซ้ำนี่
อืม แล้วพระนักสร้างเนาะไปใส่กระสร้าง
ครับ
พระเจ้าให้ม่วนไปสร้างในแห่งขอนแก่นมันก็
พระเจ้ามาม่วนให้ปู่ไปอยู่พุ่นบ่
โอ้ยบ่ทันไปหรอกมันไกลโพดหรอกนะ
อืม
ไปสร้างวัดให้นะสร้างวัดใหม่นะ
ครับ
โอ้ยสร้างไกลเหมือนกัน
ใจสร้างหลายหม่องเนาะติ เอาไปเฮ็ดไป เอ้าเอาแล้วแล้วมองกระเบื้องแตกปูเฮ็ดจังไดทุบออกบ่
ทุบแก่นั่นแหละ
โอ้ทุบไม้เนาะ
ไม่แก่
ทุบไม้ปูไม้
ทับแน่ไปซั่นแล้วนะ
ครับ นี่ครับก็ได้หลายเติบแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าก็ยังขาดเหลืออีกหลายอยู่ ก็ดีแล้วล่ะปูมันได้มาเทียละหน่อยคันมันได้มาเทียละหลายมันสิปูบ่ทัน เออ คอยปูไปนะตามมีตามเกิดหกท่านเครื่องไปเนี่ยเอาที่ที่ตาเฮาเบิ่งนี่ท่านเครื่องไปปูนี่
ว่านเพิ่น
บ้านเครื่องนี่ดอก
บ่ท่านเครื่องนี่เนาะ
บ้านเครื่องบ้านเครื่องครับ
อีกร้อยห้าสิบกล่อง
มีอีกหลายกล่องปานใดก็สิแล้วปู
ร้อยห้าสิบ
อีกร้อยห้าสิบกล่อง
อีกร้อยห้าสิบกล่อง อันนี้บ่แม่นบอกเลขกันบ่หนึ่งห้าศูนย์นี่
บ่แล้ว
ร้อยห้าสิบกล่องกระเบื้องนะครับเด้อ
ร้อยห้าสิบกล่องกระเบื้องครับพ่อแม่พี่น้องค่อยสิแล้วแต่ว่าสร้างก็ อ่าบ่มีเงินจ้างปูก็ค่อยปูไปจังซี่ล่ะ อืมแต่ว่าก็คันเร่งดีๆแล้วก็สิ คือกันกับทะเลอยู่จักหน่อยอยู่ เออ ในแนวมันตรงอยู่ที่ปูแต่ว่ามันหังหม่องสูงหม่องต่ำมันหังเป็นคลื่น
ธรรมดาแล้วบ่ข่อยบ่ได้เฮ็ดดีครับปานนั้นเนาะเฮ็ดพอได้ ผมบ่ได้ถือเหรียญมึงด้วยข่อยเศร้าถือเหรียญเลย
เออกะยามันต่อ เออของ พระกับพระปูเนาะจังซี่ไอ้ไปสร้างกับสร้างปูเนาะจังซี่ว่าจังไดเอ้าเฮ็ดจังซี่ล่ะดีแล้วที่เราเฮ็ดได้ซ้ำนี่บ่ขี้ร้ายปานใดดอก
แม่นละคันให้ผมเฮ็ดแห้งแล้วเลยแล้วนะมืดตึ๊บ ไปบ่เป็นเลย
เอาเป็นมันค่อยมันสิก็เฮ็ดค่อยบ่ให้น้ำขังก็ไหลสิเด้อ
อืม
แล้วฝุ่นไปแล้วพา ร้อยห้าสิบศอกเลย
เอาแล้วแล้วมาบ่นี่ปู แล้วแล้วมันเลขสามเบอร์กันหาล้างไม้ล้างมือตัวปูกันเนาะ บ่หลายขั้นดอก
อ่าบ่หลายคันดอกแต่ว่าคนส่วนมากคนบ่เชื่อเนาะ
งวดแต่ละงวดน่ะ ครับ
แต่ว่าหลวงพ่อซื้อขี่คันไหนคือออกคันนั้นมันก็แม่นอยู่
เอาบ่เชื่อกันจังได๋เห็นบ่นั่งรถผม
ก็ ก็ก็ก็ลองไป
ออกสองงวดนี่
อืม
ออกถึงเจ็ดสาม
เออ
ออกถึงเจ็ดสอง
เพราะว่านิมิตบ่มันว่าสิเว้าให้เขาเจ้าฟังแบบว่า ว่าสิเอาตัวนี้นั่นเด้มันนิมิตก่อนค่อยค่อยบอกว่าอยู่รถคันนี้เด้อนะ
ครับ
คืองวดนี้กัน ปล่อยไปได้ทั้งพุ่นเขาเจ้าเก้าสามไปแล้วเด้
โอ้ ก็มาใส่เลขเก้าสาม
ตัวเดียว แล้วมาจากรถนั่นแหละ
โอ้เลขเลขทะเบียนรถ
เออเพราะว่ามันเกิดมันฝันเกี่ยวเด้
อืม
ฝันเกี่ยวแล้ว ก็เลยปล่อยไปตามนี่แล้ว
ฝันเกี่ยวรถบ่ปู่
ฝันเกี่ยวเป็นปัญหา
บ่ฝันว่างไหนเนี่ยปู่
ฝันว่าเขาเอากล้วยมากินเขา สามตัว
ห้วยบ่เลขปู่สิเข้าสามตัวบ่เนาะ
เอาจังแล้ว
แม่นบ่
มันเลยปรับเงินเขาสองหมื่น
โอ้
เขาพ่อเกี่ยวเรามากินนี่ยังจำดินมากมัน
โอ้
ก็เลยรถคันนี้ขอยว่าจะว่ารถคันนี้สิมาส่งข่อยอยู่เด้
ครับ
ยามมื้อเช้าเขาสิเว้ามา
ครับ
ก็เลย มาพ้อเก้าสามอีก
เอ้าทะเบียนรถสามตัวเป็นตัวดังเอาครับ
ฮะ
ทะเบียนทั้งสามตัวเป็นตัวหยังปู่
หก คันคันที่ตีหกเก้าสาม
หกเก้าสาม
แม่นคันสิเอาสามตัวเด้
เอาสามตัวตัวเพราะว่าปู่ฝันว่าควายมากินเข่าสามตัวเด้มันเข่าเลยเด้สามตัวปู่
เออเออหกเก้าสาม
หกเก้าสามบ่
แม่น
นี่แล้วเท่ากับ จะพลาดเด้สามตัวเด้ควายกินเข่าสามตัวกินจนจำดินที่
แม่น
ปรับเขาเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่น
โอ้
เขาก็ยอมใจนะ
อืมเขาจ่ายให้เรียบร้อย
อืม
นั่นแหล้วมันเป็นซั่นแหล้ว
แต่ว่ามาอยู่วัดนี่เฮานี่เขาก็บอก มีหลวงปู่บัว อันนี้บอกถึงเพิ่นแน่เนาะ
ครับ
เพิ่นก็มาเฮ็ดให้เบิ่งนั่งทั้งหน้านี่เด้
อืม
คือเพิ่นหอมานั่งทั้งหน้า ก็หกเก้าอยู่เลย
หกเก้าติ
หกเก้ามันเป็นตัวหน้าตัวนี้เนาะ
ครับเอาเอาลองลองลองเขียนดูทะเบียนรถทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอีหยัง
เออทะเบียนรถเอาเอาเลขปูรถเขียนว่าทะเบียนรถหกยังก่อน
สี่หก
ฮะ
เก้าสามมันมันสี่ตัวเด้
สี่หกเก้าสาม
อืม
ทะเบียนรถสี่หกเก้าสาม
คือว่าเขาตัดเอาตัวหลังนะ
ครับ
ตัดตัวหลัง
สี่หกเก้าสาม แล้วแล้ววันนี้ ปูแม่นิมิตหลวงตาบัวเล่าว่าอีหยังก่อน
นี่มีขึ้นมา นึกถึงครูบาอาจารย์ล่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์มาซอยนี้ด้วยพอปุ๊บขึ้นมานั่งทั้งหนาเลยนะ
อืม
หลวงปู่บัว
ตัวใดบัดนี้ที่นี่
ก็หกเก้าเนี่ย
หกเก้า
แต่ว่านี่มันเป็น เก้าสามเนาะ
อืมหกเก้า
มัน มันใกล้ๆกันใกล้ๆกันนะ
ครับ
ไอ้เป็นโตขึ้นมาอันนี้เมื่อมัน
ครับ
ฝันเด้นั่งฝัน
โอ้
นั่งเด้นั่งสมาธิเด้เมื่อมันว่านอนฝันเห็นเพิ่นเด้ ตัวช่วงนั่งสมาธิ
อืมอืม
นี่แหละคือบอกคือฟัง
กันผู้ใดสิไปตัดจังไดก็ไปตัดเอารวดเด้อแต่ว่าเว้าเพิ่นว่าคันเป็นทะเบียนรถสิเป็นล่างหรือเป็นบนบัดนี้ปู่
ประกันว่าเป็นบนเลย หกเก้าสามนี่คือเป็นบนเลย
โอ้หกเก้าสามนี่เป็นบน
แต่ว่าล่างเขาก็ได้แล้ว เขาก็บอกแล้ว
อันหกหกหกเก้านี่ก็เป็นบนอยู่
แม่นแม่น
อืม
มันก็ยุ่มกันเนี่ย
เอาอันนี้คือชุดบนเขียนนี่ไว้มัน แวบไว้เออนี่คือชุดบนปู่
จังซี่เนาะ
เออ
เขาก็ว่าสิว่าโอ้ยเขาเจ้าโทรมาถามโอ้เขาว่าสิพ่อลงแรงวันอยู่นะ
ลงลงโลดไก่เพิ่นแก้มืออีกแนวหนึงกับมันถือกันผิดนั่นเป็นเรื่องธรรมดาเลขกัน
แต่ว่ามันบ่ไกลดอกเด้อข่อย
ครับ
มันผู้ใดเป็นบ่ไกลยังเม็ด
วันวันหนึ่งสามแปดมันออกสามเจ็ดจักสิว่า
เออนั่นล่ะสามแปดบอกเขาเจ้าถือเอาซื้อทุ่มเลยว่าอยู่ข้างบนว่าหั่น
ครับ
บอกแต่เดียวซ้ำนะ
ครับ
ไม่บอกหลายตัว ล้างเรื่องมันอยู่บ่นี่
อืม
แต่งวดนี้เขามาบอกแล้วว่าเลขล่างเนี่ย คือสองเจ็ดจ้ะ
เลขล่างเป็นสองเจ็ด มันมีโอกาสเปลี่ยนไปได้ได้เจ็ดสองมันออกแล้ว
ล่างสองเจ็ดเนาะ
ล่างสองเจ็ด
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวโคโล
โปโลห้ามกลับความกันมันออก
ว่ากลับล่างเป็นล่างบนเป็นบน
เออคือว่าสามแปดเขาก็บอกเด้คนคอยจะออกจากวัดนี่
อืม
เลขสามแปดนี่ขึ้นบนแล้วเขาก็บอกสิ
ครับ
เขาก็บอกที่เจ้าฟังมันบ่จำได้
เราอยู่เราอยู่จำได้อยู่
นั่นล่ะ มันก็มาตามนี้เลย
ครับ
บางคนว่ามันคือออกมันหาสามเดือนคือจะออกดูแท้
นี่สิออกเร่งเลยที
เออ
ว่าคันผู้เอาเป็นนี่ห้วยแม่นนั่นแหล้ว
ข่อยบอกตัวเดียวเนี่ยข่อยบ่ให้กลับเลยเลยข่อยเป็นซั่นนะ
ครับ
บ่เคยปีนมากทีเทื่อนะมุเจ้าสังเกตมันเลยข่อยรถ
อืม
บ่ค่อยปีนมากเลย มีแต่สิออกรถแค่แต้มนึงขึ้นแต้มนึง
ครับผม
เท่านั้น แต่ว่าเป็นบนบนเลยเด้
อืม
นี่คือว่าเลขสองเจ็ดนี่ผมข้อยก็ขึ้นมาคือโอ้คันแต่เขาพุ่มมาบอกจังซี่แต่เขาสีแม่นอยู่
เลขสองเจ็ดได้อยู่นี่เนาะปู่เนาะ
อยู่นี่เบิด
ได้อยู่นี่ภูมิอยู่นี่บอกเนาะ
นี่คือกันกันอยู่อยู่นี่กันหกหกหกเก้า
โอ้หกเก้าแต่ว่ามันมาตรงกันกับทะเบียนรถที่ปู่ขี่มา
เออ
สี่หกเก้าสามมันมาตรงกัน
เออ
อันนี้
อืม
นั่งรถผมก็ออกสองงวดแล้วล่ะปู่
นั่นน่ะ สองงวด
อ่าเลขทะเบียนสองสองเจ็ดสามนี่ออกทั้งสามเจ็ดออกทั้งเจ็ดสองเนาะ
นั่นล่ะคนบ่เชื่อเขาก็บอกให้เจ้าฟังอยู่ โอ้มีหลวงตาบอกอยู่ได้หรอวะ อาจจะออกสองงวดแล้วหลวงตาบอกอยู่แล้วที่บ้านนี้เขาเจ้าก็ นั่นเลยนะ
อืม
เนี่ยมันก็เป็นสิล่ะคนก็เคยเคยได้นั่นรถเนาะ
ครับ
แม่นบ่ข่อยบ่ฝันเที่ยวก็ได้มันข่อยขี่นะ
ครับ
มันเป็นจังซั่น แต่ว่าคนเห็นว่าโอ้ยคือสิ ศักดิ์สิทธิ์มันใส่นอกอยู่ว่าแม่นบ่
โอ้ บ่ล่ะกับความหมายทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปได้ปู่ ที่ปู่บอกเลขก็ให้เข้าใจอยู่ก็อยากโปรดภัยอยากให้ผู้ ผู้เพิ่นฮู้จักตัวเลขเฮาอยากให้เพิ่นได้เงินได้ทองนั่นล่ะผู้ใดที่อยากให้กันเสียเงินเด้อ
เออ
แม่นบ่ซั่น อยากให้เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างถ้าเที่ยเพิ่นถือเพิ่นก็มาซอยเฮ็ดซอยสร้างสินะ
แต่ว่าหนเลขมันข่อยก็ คือฟันธงกันตัวเดียวแน่นอนคือเก้าสามเด้อ บนเด้อ
ฟันธงเก้าสามบน
สองล่างก็สองเจ็ด ของ
หกหกเก้านี่ว่างได้ซั่นปู่
หกเก้าเขาก็ซื้อไปนำมาอยู่
โอ้มันตัดตัวนานี่เนาะ
มันตัดตัวหนามันก็ออกเคยออกคู่หน้าคู่หลังเลยเจ้าเคยจำ
โอ้แม่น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 เนาะก็เริ่มเข้าจังว่าหกเก้ามาใช่มา
อืม
เลขปูนี่คือตัดคู่หน้าเล่นแล้วก็ตัดคู่หลังบ่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับมันเป็นซั่น
อืม คู่หลังก็คือเก้าสามคู่หน้าก็คือหกเก้า
เออบ่ได้กลับแบบคือว่าบ่ซื้อหกประตูบ่ได้เฮ็ดจังซั่น
ครับ
ต้องเข้าใจจังซั่น นี่คันข่อยว่ามันเป็นล่างนี่คันมันคันมันขึ้นบนมาว่าข่อยเลยว่า
อืม
ข่อยเป็นซั่นนิสัยข่อยข่อยเว้า อาจคนสิบ่เชื่อข่อยอยู่
เอ้าเสียตัวมันหลายงวดมานี่ปูว่าล่างก็คือล่างปูว่าบนคือบนนี่
เห็นว่าสามแปดข่อยว่าละบนอย่างเดียวข่อยว่า
ครับ
ห้ามลงล่าง ข่อยว่า มันก็แม่นซั่นเลยมันก็ออกสามเจ็ดนี่
คันว่าเลขตัวใดบ่ออกนี่ ก็คือบ่ออกนี่
อืม
นะนะ
นั่นน่ะ
แต่ว่า มันเป็นน้ำอีหยังบ่ว่าแล้วก็ได้มันก็ขึ้นแต้มลงแต้มเนาะ
อืม
คันมันสั้นก็ทีโอ้ยกับผู้เอาง่ายๆว่าผู้ขานี่ล่ะปึกก็ได้ ผู้ขาบ่ซื้อลงอะนะงวดบางนึงให้สามแปด ให้สามแปดเพิ่นบ่ซื้อสามเจ็ดซะก็คือถือใจซื้อนี่แหล้วว่าปู่โอ้ยเลขปู่นี่ ที่ออกตรงๆมักนำผู้นี้มักนำเจ้าเจ้าผู้นี้ ก็เลยบ่ได้อันนั้นก็เลยบ่ได้ซื้อลง
คนเขาเจ้าเม็ด เขาเม็ดไม้ข่อยว่าสามแปดคือออกแล้วข้างล่างก็สิออกขึ้นบนเขาเจ้าว่า อ่าบ่เสียก็จะซื้อตัวข่อยก็เลยว่า
เออ
ขึ้นไปเนาะบ่เสียก็จะซื้อข่อยว่า
อืม
เขาก็ต้องซื้อแต่มันก็บ่เสียเงินต่อเขา
เบิดเท่านั้น
อืม เสียกันเนาะมันก็เสีย
อืม
นี่สองเจ็ดนี่ก็บ่เป็นบน
สองเจ็ดบ่มีเป็นบน
บ่เป็นบนกับเจ็ดสองก็บ่กลับอีกครับ
เป็นเจ็ดสองบ่ได้พร้อม
บ่
เป็นได้สองเจ็ด
สองเจ็ดเท่านั้น
นอกจากซะว่าสิเป็นอ่าสองหกจังซี่เนาะ
แม่น
ลดลดแต้มขึ้นแต้มได้
แม่นเดี๋ยวแต้มแต้ม
แต่ว่าสิให้กลับบ่มีกลับ
บ่มีกลับ
เนี่ยมันก็ซื้อง่ายตัวก็สองเจ็ด เอ่อสองเจ็ดเนี่ยเขาก็ซื้อสองหกสองแปด
อืมเท่านั้น
นั่นว่าสันปู ซื้อเท่านั้นกันว่าเพื่อนว่าสิซื้อขึ้นซื้อลงว่า ใน ในส่วนเลขบนนี่ให้ว่าคักแล้วเก้าสามนี่
อันนี้เลขมันก็เข้ากันนะเขาพุ่มบอกมันหัน
กันบ่ปู
ฮะ
กันบ่ขึ้นลงไว้บ่เลขบนเฮา
ห่วยบ่บ่ขึ้นบ่ลง
เอาของสี่รถ
มีแต่คู่หน้าคู่หลังหั่น
อืม
ต้องขึ้นบ่ลง
คู่หน้าก็คือสี่หกคู่หลังคือเก้าสาม
อืม
อืมขีดกั้นกลางไว้เด้
จะเป็นคู่คู่หยัง แต่ศูนย์สี่ข่อยบอกมันก็ออกข้างหน้าเด้มันก็มีคือเก่าเลยมันไปออกตัวหน้าเด้
นี่เด้
ศูนย์สี่สี่ศูนย์ออกตัวหน้าเด้ นี่ว่าหั่นนะ ต้องงวดเด้ข่อยบอกต้องงวดเด้
ครับ
ตัวนั้นก็จำได้
ครับ
มันออกคู่หน้าเด้ข้างหน้า
มันออกทั้งหน้าเนาะ
มันไปยังคือไปออกข้างหน้าพวกนี้
ว่าเพื่อนเลขผู้บอกลังเทียก็ไปออกออมสินลังเทียออกออมสินตรงๆก็มี
มื้อนั้นมื้อข่อยปล่อยไปไอ้สามเจ็ดแปดสองออกกันนั้นเลยออก ไอ้ยังก็
ออมสินบ่
บ่
หรือทกส
เรียก
หรือเลขเล่า
น้อย
ฮานอย
น้อยๆติ
ออกฮานอยเลยตรงๆสามตัวเลย
โอ้ก็ไปออกไก่โพดออกอยู่เวียดนามผมว่านี่แม่เห็นไรที่
เออ มันก็ปล่อยมีเท่านี้ละบ่มีหยังดอก
เนาะ
อืม
ปูเอ้าแต่ละรบกวนปูซ้ำ
นี่ก็เป็นแนวทางจากปู่กระเบื้องแตกด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมนำนะคะ ใส่สติในการลงทุนเนาะค่ะเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ stop แล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องเฮา ค่ะกะ ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ มักบ่มักจั่งใดกะใช้สตินะคะ ในการลงทุนนะคะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะค่ะเนาะ ถ้าไอ้ นี่กะ ใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอฝากไว้เท่านี้นะคะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพ์พารวยเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ